อีกหนึ่งเรื่องอยากจะคุยให้ฟังนิดหนึ่งนะคะ เป็นความเคลื่อนไหวของเรื่องวัคซีนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้มีหลายบริษัทยานะคะ ที่เขาพยายามทดลองเฟสสามนะคะ แล้วก็อาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อย เนื่องจากว่าอาสาสมัครมีอาการไม่สบายนะคะ แม้ว่าจีนเองจะเคลมนะคะว่าเขาทดสอบไปเป็นแสนแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงแต่อย่างใด แต่นักวิชาการอย่างทาง Harvard เองก็ออกมาบอกว่า เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะ ที่คุณทดสอบวัคซีนกับคน หก หลักร่วมแสนคน แล้วจะไม่มี side effect เลยนะคะ แต่จีนก็บอกว่าการที่มีการที่ทดสอบแล้วไม่มี side effect ก็ใช่ว่าจะทดสอบแบบไม่โปร่งใสสักหน่อยนะคะ ก็เป็นการตีกันไปตีกันมา สงครามน้ำลายยังเกิดขึ้น แต่ที่น่าสนใจกว่าวันนี้เฟิร์นอยากเล่าให้ฟังคือมีผลการศึกษาค่ะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ พวกเราทุกคนถ้าติดโควิด สิบเก้า ซึ่งไม่มีใครอยากติดนะคะ แต่ถ้าสมมติบังเอิญนะคะว่าเราไปติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย เราจะสามารถ immune นะคะ หรือว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองได้เนี่ยภายใน หก เดือนค่ะ ผลการศึกษานี้นะคะ เป็นความร่วมมือของทาง ยู เค Coronavirus Immunology Consortium นะคะ หรือว่า ยู เค ซี ไอ ซี Public Health England กับทางด้านของ Manchester University เอ็น เอช เอส Foundation Trust นะคะ เขาบอกแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าเขาพบว่ามี T cell T cell เนี่ยนะคะ จะตอบสนองกับโควิด สิบเก้า ภายใน หก เดือนหลังติดเชื้อ เขาไปทดสอบยังไง เขาบอกแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ กลุ่มบุคคลประมาณ หนึ่งร้อย คนที่ทีมนักวิจัยเขาไปสำรวจตัวอย่างมา แล้วก็พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือว่าเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดใหม่ๆ คือมีนาคมและเมษายน ซึ่งคน หนึ่งร้อย คนนี้เขาไม่ได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล เนื่องจากว่าเขาไม่ได้มีอาการที่เป็นไข้หรือว่าเจ็บป่วยแต่อย่างใด มีอาการเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ก็เลยรักษาตัวอยู่ที่บ้าน และพอสุดท้ายตรวจพบโควิด สิบเก้า นักวิจัยเหล่านี้ก็เลยไปเก็บตัวอย่างค่ะ ไปเก็บซีรั่มทุกเดือนเลยนะคะ เพื่อไปดูความต้านทานของร่างกาย แล้วก็ไปดูด้วยนะคะว่าเลือดหลังจากติดเชื้อนาน หก เดือนเนี่ย T cell เป็นอย่างไร ถามว่า T cell คืออะไร T cell เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ที่จะเอาไว้ในการโจมตีเชื้อโรคแล้วก็เชื้อไวรัสนะคะ และยังสร้างเซลล์นะคะของสารภูมิต้านทานของระบบภูมิคุ้มกันได้ด้วย ซึ่งก็พบว่าจริงๆแล้วคนที่ติดโควิด สิบเก้า หรือว่ามีเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ในช่วงเดือนมีนาคมเมษายนที่ผ่านมา สุดท้ายเนี่ยนะคะ เขาจะพบว่ามี T cell ขึ้นมาในร่างกายเพื่อต่อสู้กับไวรัส นั่นแปลว่าสามารถสร้างภูมิได้ด้วยตัวเอง โดยใช้เวลาประมาณ หก เดือนด้วยกันนะคะ จึงทำให้คนกลุ่มนี้เองสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ แล้วก็ไม่ต้องกลัวโควิด สิบเก้า อีกต่อไป แต่อย่าลืมนะคะ นี่เป็นการทดสอบที่ประเทศอังกฤษนะคะ ซึ่งอาจจะมีเงื่อนไข ด้านของสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมสุขภาพของคนที่แตกต่างกันไป ดังนั้นเราเองคนไทยเองก็ต้องมอนิเตอร์ข่าวสารเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะคะว่าเราควรจะ ปฏิบัติตัวอย่างไร แต่ว่าสิ่งที่จำเป็นต้องทำคือก็ต้อง social distancing นะคะ แล้วก็สวมหน้ากากล้างมือสม่ำเสมอเหมือนที่พวกเราทำมาตลอดตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งก็ทำให้ผู้ติดเชื้อบ้านเราไม่มากนักนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นประเทศลำดับต้นๆ ที่บริหารจัดการโควิด สิบเก้า ได้ดีต้องตบมือให้กับคนไทยทุกคนที่ร่วมมือกันด้วยนะคะ